มาแล้วครับ ถ้าไม่ตายครับปิกาจู ครบแล้วครับ สวัสดีครับพบกันอีกครั้งนึงครับกับช่อง TT Family นะครับวันนี้ เราจะมา เล่น POKEMON UNITE กันนะครับวันนี้จะครบเซต5คนแล้วนะครับ
มาหน่อย
ตอนนี้กำลังเชิญครับผม โอเค ครบแล้วครับ ก็จะเป็นเราเดอะแก๊งของสมาชิกช่อง TT Family นะครับ เราจะมี leader นะครับเป็นตินคณะนะครับเป็นลิเบโรของทีมใส่เสื้อสีม่วงนะครับที่เหลือเป็นชายชุดดำทั้งหมด โอเค รอหนึ่งคนครับตอนนี้รอ นาธานโอมานนะครับ
มีคนออกไปครับ คุณโดนออกไปครับ
อ้าวใครมาออกให้เอง
โอเคนะครับเดี๋ยวรอแป๊บหนึ่งนะครับรอคุณนาธานก่อนนะครับคุณนาธานกำลังสรุปผลจาก ตาที่แล้วอยู่นะครับ
สรุปผลประมวลผลของ AI
เสร็จยังครับอาจารย์
เดี๋ยวรอคุณนาธานก่อนนะครับ
รออยู่ทีมชาติแล้วครับ
โอเคครับคุณนาธานแต่งรอเสร็จแล้วนะครับเข้าสู่เกมได้เลยครับผม
กดเลยดีครับ โอเคครับ
โอเคครับผมเราเลือกตัวละครเลยครับผม
โอ้หลายตีน นกเลย ผมใช้อะไรไม่รู้ครับ
นะครับขอโอเคครับผมไปกันเลยนะครับเหลืออีก36วินะครับ บอกเลยว่านี่คือเป็นทีมที่เก่งที่สุดใน
ทุกลา
ทุ่งลานนะครับ
เพราะว่าไม่มีใครเล่นครับมีแต่พวกเราเล่น ไม่พวกแล้วคุณนะครับ
บอกเลยนะครับว่าทีมนี้เก่งที่สุดแล้วนะครับ เราใช้เวลาไม่กี่นาทีนะครับในการที่จะ
จบเกม
จบเกม โดยที่พวกเราไม่ต้องทำอะไรนะครับ
ยอมแพ้ แค่ กดทีสองที
แผนของเรานะครับก็คือตะลุมบอลนะครับหมาหมู่นะครับ
แต่ถ้าเขามาหมูเราจะหาเขาเจอครับ
ใช่ครับถ้าเราไปหมู่เขาชนะแสดงว่าเราเป็นเล่นเป็นทีมนะครับ
แฮก
โอเคนะครับ
เดินล่าง
เลนล่างก่อนนะครับ โอ้ยนี่เก่งมากนะครับก็คือตีลูกกระจอกของมันนะครับในเกม
ฟังก่อนนะคะ
มาแล้วครับ ตัวทงตัวแทงหายหมดครับทีมผม สองแต้มก็ดังครับโอ้โห สองคนนุไปไม่รอแล้วครับ
โอ้โอ้โอ้มันมา
เอาไม่อยู่ครับเอาไม่อยู่ครับ ปิกาจูเอาไม่อยู่ครับ ตายครับ เอาไปดังก่อนเลยครับ เอาครับจับลูคาริโอแล้วครับ ช่วยหน่อยครับช่วยหน่อยครับ โอเค
คนเล่นคนครับ2-3 คนเลยครับ
โอเคครับได้สกอร์แล้วครับ รอครับรอครับรอครับปล่อยครับเอาจับแล้วครับ นกทุบครับ โอเคครับ ฮิวก่อนครับฮิวพลังให้เต็มก่อน มันมาแล้วครับมันมาแล้ว เดี๋ยวจับล็อกก่อนครับล็อกแล้วครับ โอเค ล็อกก่อนครับล็อกแล้วครับ โอเค ล็อกแล้วเอาล็อกไหมล็อกไหม โอเคมาอีกแล้วครับ
โอ้มาอีกแล้วมาอีกแล้ว มาอีกแล้วมาอีกแล้ว
ไปดังก่อนครับไปดังก่อนครับดังสแมัชก่อนนะครับ
กลับบ้านก่อนเด้อ
โอเคครับเหลืออีก3นะครับตรงนี้
ไปเลย
ช่วยปิกาจูด้วยครับ
กำลังวิ่งไปครับ อยู่ไหนวะ
มันกลับฐานแล้วครับ โอ้มันอยู่ในฐานนี่เราเสียเปรียบนะ
ดูแลตั้งมาสองตัว
ใครมีแต้มเอาไปหย่อนก่อนนะ ไหนลูคาริโออยู่ไหนบวกครับ โอเค
ด้านล่างตัวนึงด้านล่างตัวนึง
ด้านล่างตัวหนึ่งครับ
2 2 3 2 2 2
โอเคบวกครับ โอเคครับเราล่อให้ลูคาริโอออกมานะครับ มาแล้วครับ ถ้าไม่ตายครับปิกาจู ปิกาจูตายแน่เลยครับ
เย้ไปล่างแล้วครับไปแล้วครับ
ตายแล้ว
เอาไปเลยครับ
ยอด ยอด
เอาดังสแมัชครับ เดี๋ยวรอให้เขา มาครับ มันมาแล้วมันแอบอยู่พุ่มไม้
นี่เจอแล้วเจอแล้ว
40 แต้ม40แต้มมันวิ่งไปแล้วมันวิ่งจะไปปล่อยแล้ว มันปล่อยทันแน่เลย เราไม่ได้เฝ้าไว้ โอ้โห40แต้มเลยอ่ะเมื่อกี้ เก็บแต้มเก็บแต้ม ไปปล่อยก่อนไปปล่อยก่อน16แต้ม มาอีกแล้วมาอีกแล้วข้างบน40แต้ม โอ้ย พิกาจูตายแน่ครับ โอ้ยยาดง40ยาดงอ๋อยาดง ใครจัดการยาดงข้างบนก่อนครับ40ยาโดรันครับ40ข้างบนนี่ไอ้นี่เหลือเต็มเลย ไปปล่อยไปเก็บไปเลย ต้องรีบไปปล่อยรีบไปปล่อยครับ
กันได้หน่อยกันได้หน่อย
ครบแล้วครับ12แต้ม24ขาดอีก26เร็วๆ14แล้ว โอเค
คนมี50คนมี50
ตายครับ ฐานมันดังฐานมันที่ฐานมัน ปิกาจูตายแล้ว
เอาทำหน้าที่ครับทำหน้าที่เอาให้เต็มที่เอาให้เต็มที่ครับ
เร็วครับเพื่อ ทีมของตำบลนะครับ
แต้มทำไมไม่ได้
เราก็ยังไงเราก็ต้องชนะอยู่แล้วเพราะว่าพวกมันเหลือ
ทันไหมทันไหม20 แต้ม โอเคครับหมดเวลาเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าทีมทุ่งลานจะชนะหรือเปล่า TT Family ครับ โอ Victory ครับ
ชนะครับ
โอเค
ผมได้134
อันดับหนึ่งนะครับเป็น ปิกาจูนะครับ150นะครับแต้ม
อันดับสอง
อันดับสองเป็นจตุรพัฒน์134แต้มนะครับ คนสนับสนุนมากที่สุดก็คือน้องโตนนะครับ ตินธนัทสนับสนุนเป็นอันดับหนึ่งนะครับ โอเค ก็สรุปว่าทีมจากช่อง TT Family เก่งที่สุดในตำบลทุ่งลานเลยนะครับ
เพราะว่าไม่มีใครเล่นครับในตำบลทุ่งลานที่เรา
โอเคครับ Victory นะครับโอ้โหสุดยอดมากทีมนี้ เรารับคำท้าทุกทีมนะครับเพราะว่า ทีมเราเก่งที่สุดในตำบลนะครับโอเคครับ พบกันใหม่
ในช่องดีดีบัมมารี
คราวหน้านะครับถ้าชอบกดไลค์กดกระดิ่ง กุ้งกิ้งกุ้งกิ้งด้วย โอเคไป